สวัสดีค่ะ พี่มิ้นท์วัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวานะคะ ในเรื่องที่ว่า สัตว์เดรัจฉานนั้นสามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้หรือไม่ เช่น สัตว์เดรัจฉานที่มีชนิดพิเศษ เสด็จพ่อองค์เพชรตรัสสอนไว้ว่าเราไม่ประมาทและไม่ดูถูกในบุญของใคร เพราะสภาพที่เป็นอัตภาพในภพภูมิต่างๆนั้นเป็นแค่ของชั่วคราว เป็นของปรุงแต่งชั่วคราว บางตนนั้นไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ในอัตภาพนั้นๆก็จริงอยู่ แต่สามารถสร้างเหตุปัจจัยเพื่อภพชาติต่อไปที่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ก็มีไม่ใช่น้อย ตัวอย่างในธรรมบทในพุทธชาดกก็มีมากมาย เราก็สามารถไปหาอ่านเอาได้ เช่น กบน้อยได้เข้าเดินทางพลัดหลงเข้ามาสู่ ในเชตวันมหาวิหาร และก็ได้มาสดับตับฟังน้ำเสียงพระสุรเสียงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่กำลังแสดงธรรมอยู่ และ เมื่อเขากำลังเปรมปรีและก็ยินดีในพระสุรเสียง ก็มีแม่วัวมาเหยียบเขาตายในขณะจิตที่กบกำลังยินดีในพระสุรเสียงก็ไปเกิดเป็นเทวดา เมื่อเป็นเทวดานั้นอุบัติและเติบโตขึ้นทันที ท่านก็ยังได้ฟัง พระธรรมเทศนาต่อ จนท่านได้บรรลุมรรคผลนิพพาน แบบนี้เป็นต้น เรื่องตัวอย่างแบบนี้ก็มีไม่ใช่น้อย เราจึงไม่ควรดูถูกใครใดๆเลยว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่รู้เรื่อง ที่รู้เรื่องก็มี ถึงแม้ว่าตอนเป็นสัตว์เดรัจฉานนั้นจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่สามารถมีความยินดีพอใจในน้ำเสียง ในโทนเสียงที่ฟังได้ เช่นเด็กๆทั้งหลายที่ เราเลี้ยงไว้อยู่ที่บ้าน ถ้าเรารักเมตตาก็เปิดฟัง เปิดให้เขาฟังบทสวดมนต์บ่อยๆ เปิดให้เขาฟังธรรมเทศนาบ่อยๆ อย่าคิดว่าเขาฟังไม่รู้เรื่อง เราจึงไม่เปิดให้ฟัง เขาฟังไม่รู้เรื่อง แต่เขาก็ยินดีพอใจ มีความเสพคุ้นเคยในเสียงนั้นๆได้ เขาก็จะสงบด้วยรังสีแห่งธรรมเทศนา หรือรังสีแห่งบทสวดมนต์ ก็จะทำให้จิตใจเขาสงบไม่วุ่นวาย หากเขาตายไปและระลึกได้ในน้ำเสียงที่น่ายินดีพอใจนี้ ก็จะไปเกิดบนสวรรค์ ไปเกิดบนสุคติภูมิ เสด็จพ่อองค์เพชรจึงทรงเมตตาตรัสสอนเราว่าเราสามารถช่วยสร้างเหตุปัจจัยให้กับพวกเขาได้ ถ้าเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานที่อยู่ใกล้หรืออยู่ในความดูแลของเรา จึงขอฝากธรรมะคำสอนดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ